พระเอกดังพูดแล้วสุดช้ำแฟนนอกใจเจออยู่คอนโดกับชายอื่น2ครั้งค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาติดตามเรื่องราวของพระเอกคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน ทุกท่านรู้จักกันดีเขามีชื่อเสียงในยุค 90 ค่ะ มีผลงานให้ติดตามกันนั่นก็คือคุณแพท พัฒสนนักแสดงหนุ่มชื่อดังที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 48 ปีแล้วนะคะเขาจบการศึกษาป.ตรีในด้านการตลาดที่สหรัฐค่ะโดยเจ้าตัวเริ่มจากการเข้าสู่งานวงการโดยการถ่ายแบบและโฆษณา นอกจากนี้เคยผ่านงานแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงมาด้วย หลังจากนั้นเจ้าตัวก็มีโอกาสมาแสดงละครเรื่องรักข้ามคลองเป็นเรื่องแรก แม้ว่าผลงานเรื่องแรกแต่เขาคนนี้ก็แสดงออกได้อย่างยอดเยี่ยม แหมต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องผลงานหลายคนเองต้องรู้จักเขาค่ะ เขามีผลงานให้ติดตามอย่างมากมาย ไม่นานเจ้าตัวออกมาเปิดเผยเรื่องราวความรักในอดีตให้ฟังนะคะว่าที่เขาเองเนี่ยจำขึ้นใจเลย สมัยที่เขาเป็นวัยรุ่นตัวเองมีแฟนสาวที่ไปมาหาสู่กันบ่อย แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็พบว่าแฟนสาวเขาเนี่ยได้พาผู้ชายคนอื่นเข้ามาในห้อง ตอนนั้นเขาก็รู้สึกโกรธเสียใจแต่สุดท้ายให้อภัยและกลับไปคบกันอีก ต่อมาก็จับได้ว่าแฟนสาวของเขายังคงพาผู้ชายมาที่ห้องเช่นเดิมและเขาไม่สามารถจะทนได้ตัดสินใจเลิกลากับแฟนสาวในที่สุด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนๆเองเห็นแล้วเนี่ยก็ต่างส่งกำลังใจกันอย่างมากมายค่ะ